ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างในเช่นเคยนะครับ สหายสายช่างนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ มาดูประตูกันเลยนะครับคลิปนี้ กรณีลูกค้าบอกประตูไม่ล็อกนะครับดึงออกมาหลุดออกมาเลยครับ ก็จะมาวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับ เริ่มด้วยการถอด ชุดไขควงเลยนะครับ คันนี้รถเก๋งนะครับเชฟ ครับผม ก็จะหาน็อตก่อนนะครับ นี่ครับจุดแรก ที่ผมจะเปิดหานะครับก็อยู่ที่มือจับนะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงไหนแงะได้แงะเลยครับนี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้ไขควงแฉกได้เลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับวิธีตรวจเช็คตรวจซ่อมก็เป็นวิธีของ ช่างในเองนะครับ ขออภัยอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้ทำการตรวจเช็คในแบบของท่านๆนะครับไม่ได้ทำการตรวจเช็คในแบบที่ท่านทำนะครับ ผมทำตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ไขน็อตออกนะครับ มุมข้างในก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ การแก้ไขปัญหานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับได้ตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้สหายได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็แก้ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในกรณีที่รออะไรนะครับ อะไรยังมาไม่ถึงก็ใช้งานได้ไปก่อนอยู่แล้วครับ เคสนี้ จึงได้ทำคลิปมาให้พี่น้องสหายได้ชมกันนะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ มันจะมีน็อตหัวแฉกอยู่นะครับ3ตัวนะครับ นับมาเลยครับตรงมุมตรงกลางและก็ขอบนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เราก็เริ่มถอดกันเลยครับผม ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะ รุ่นนี้ผมก็เพิ่งเคยถอดนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เขาไม่นิยมใช้กันนะครับ ก็เลยจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่แต่ก็ทำให้ท่านได้ครับผม นี่ครับแกะออกมาเลยครับ แกะออกมาครับค่อยๆนะครับมือเบาๆครับผม ข้างในก็น่าจะมีไขควงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไขควงแฉกอีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้จะเป็นลำโพง ดอกเล็กนะครับตรงนี้จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แงะแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับผม เน้นย้ำให้ เพื่อนๆสหายนะครับ ค่อยๆเฮ็ดเด้อครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆหมุนครับผม ค่อยๆแงะครับ บางที่บางเทือ มันอาจจะหักนะครับ ชิ้นงานของเฮาเนาะอาจจะหักจะพังได้นะครับ ดูแลรถลูกค้าดีๆนะครับเวลาจะงัดจะแงะอะไรนะครับ ต้องค่อยๆมือเบาๆครับโยกซ้ายโยกขวาดูครับติดตรงไหน ก็เทคนิคส่วนมากถ้าถอดก็จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นให้เลยปุ่มกดล็อกนะครับ ในเคสนี้นะครับมันติดตรง มุมขวานะครับเห็นไหมครับที่ผมจับอยู่ครับ ดังนั้นถอดได้เลยครับ ติดตรงมุมขวานะครับมุมกระจกขวานะครับผมถอดออกแล้วแล้วก็จะยกขึ้นได้เลยครับ ดึงออกมานิดนึงแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ เน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าให้ใช้มือเบาๆนะครับค่อยๆนะครับ ส่วนไหนที่ติดก็ค่อยโยกๆหานะครับแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงจะมีชุดสายไฟนะครับ ให้ทุกท่านถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับมันจะเป็นพินอยู่ข้างหลังนะครับ ถอดพินออกได้เลยครับแล้วก็ทำการ ยกออกมาได้เลยนะครับ ก็จะถอดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถนี้เดิมๆเลยครับผม อันนี้ยังไม่เห็นรอยถอดนะครับอันนี้ถอดมาแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็มี สายไฟชุดสวิตช์ กระจกนะครับ มาดูกันข้างในนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะตกค้างแต๋วอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับหักเบิดเลยครับ เคสนี้นะครับ ก็ ผมทำการแก้ไขแล้วแหละครับ ดูจบทำได้แก้ไขเป็นแน่นอนครับเนี่ยเห็นไหมครับ มือดึงจะ หลุดออกจากกันไปเลยนะครับเพราะว่ามันตกลงค้างแตวอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง นี่นะครับค้างแตวแววอยู่นี่ละ อันนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วครับ นะครับ จะลัดขั้นตอนนะครับคลิปนี้ยาวมากครับผม ทำการตัดออกเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นส่วนที่มันแตกไปนะครับเนี่ยครับผมจับมาให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ตรงหมุดนะครับ จุดนี้นะครับแตก เวลาเราดึงตัวนี้ก็จะหลุดออกจากกันนะครับ นะครับผม วิธีการ แก้ไข เดี๋ยวช่างในจะให้ดูนะครับแก้แบบวิธีของผมนะครับสหายนะครับ แก้แบบสหายสายช่างนี่แหละครับผม วิธีบ้านๆของผมนะครับนี่ไงครับพี่น้องครับ แก้แล้วครับ cable tie นี่แหละครับ อันนี้ก็คือแนะนำให้แก้ไขเบื้องต้นนะครับแต่อะไรก็สั่งไว้แล้วครับผม สั่งไว้ให้ลูกค้าแล้วนะครับเคสนี้ ให้ใช้งาน ไปก่อนนะครับ ให้ใช้งานไปก่อนได้ใช้งานได้จริงครับผมวิธีนี้ ทดลองแล้วครับผ่านนะครับใช้งานได้ผมจึงเอามาบอกต่อเล่าต่อนะครับ การใส่กลับนะครับผมจะเน้นย้ำตลอด เว้าตลอดทุกคลิปแล้วครับให้ใส่กลับเข้าไปแบบเดิมเด้อครับเด้อ ถอดแบบใดให้ใส่เข้าไปแบบนั้นนะครับผมจะเป็นช่างได้นะครับถอดแบบไหนต้องใส่แบบนั้นครับ ถ้าเราไม่ชำนาญให้ถ่ายไว้แบบผมนะครับ ถ่ายแบบผมนี่แหละครับพี่น้องถ่ายไปเลยครับแล้วก็กลับมาดูใหม่ได้ครับผม วิธีนี้วิธีแก้ไขแบบสหายสายช่างนะครับโดยช่างในนะครับ มาดูข้างในกันเลยครับ พี่น้องก็จะเห็นนะครับเด้อ น็อตเบอร์10 2ตัวนะครับ มุมบนกับมุมล่างนะครับ จะทะแยงกันอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับตัวที่มันหลุดไป ตัวนี้นะครับ ให้ทำการใส่เข้าไปคืน ตอนผมถอดผมไม่ได้ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ก็เอามาสวมเก็บไว้ที่เดิมนะครับ เพราะอะไรคลิปมันยาวเกินนะครับ ตัดให้เหลือแค่นี้ครับผมบางท่านอาจจะดูไม่ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ กดทิ้งไปก่อนนะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้ประมาณนี้บางคนก็เคยแก้ไขแล้ว